สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาคาดการณ์นะ ปี 2568 เราจะมาทำนาย 12 นักษัตรนะคะ 12 นักษัตรก็คือชวดฉลูขาลเถาะนี่แหละนะ คาดการณ์ปีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันสิว่าชาวปีชวดหรือปีหนูเนี่ยนะ เป็นเทวดาผู้ชายเป็นธาตุน้ำ แนวโน้มสถานการณ์ปีหน้านะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน ความรักสุขภาพสถานการณ์รอบๆตัว นะเป็นการทำนาย ดวงทั่วไปนะคะ ส่วน 12 ราศีทำนายให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจาะความรักก็ทำนายให้แล้วไปดูได้นะคะ หรือดูในลิงก์ข้างล่างนี้นะ คะทำให้แล้วนะ นี้เราก็จะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปของปีชวดเป็นอย่างไรบ้าง ปีชวดเนี่ยจริงๆแล้วปีหน้าเนี่ยรู้สึกว่าสบายๆนะ ช้าๆได้พาเล่มงามนะชาวปีชวดนี่บอกได้เลย นะ ปกตินะชาวปีชวดนี่ไม่ชอบเวลามีปัญหาเขาจะไม่ชอบเล่าปัญหาให้ใครฟังนะ เป็นคนที่มี เขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์มีอัธยาศัยดี นะคะแล้วก็เป็นคนที่เก่งหัวไว มั่นใจในตัวเองสูงมากเลย แต่บางครั้งก็เอาแต่ใจตัวเอง นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนี้ก็สามารถปรับตัวเข้ากับหากับคนที่เข้าเนี่ย ได้ดีมากเลย นะ ในบางครั้งก็ จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายอยู่บ้างเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆแต่ถ้าได้ใจชาวปีชวดแล้วก็ นะคะก็จะแบบเห็นความสำคัญของบุคคลคนนั้นเลยนะคะ ใช้เงินก็เก่งเหมือนกันนะชาวปีชวดเนี่ยบางทีชอบอะไรนะไม่ต้องคิดอ่ะ ซื้อเลย ไม่รู้ว่าในกระเป๋ามีตังค์หรือเปล่า แต่ขอเอาไว้ก่อน <laughs> ซื้อไว้ก่อนนะคะเป็นอย่างนั้นแต่ปีหน้าต้อง ดูดีๆก่อนนะคะก่อนที่จะ ซื้อหรือว่าจับจ่ายใช้สอยในปีหน้าเนี่ยนะคะปี 2568 เนี่ย การเงินยังผันผวนอยู่นะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ไม่แน่นอนนะคะ แต่ว่านะ เจ้าชะตาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะชาวปีชวดสบายๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างช้าๆอย่างแต่ก็ สำเร็จ อย่างที่บอกอะช้าๆได้พาเล่มงามหน้าชาวปีชวดแน่นอน เรื่องหน้าที่การงานเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะอย่างแน่นอนปีหน้าเนี่ยนะคะ นะคะ อย่างแน่นอน แต่คุณก็ต้องดิ้นรนหน่อยนะเพื่อความสำเร็จในชีวิตคือไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆมันจะประสบความสำเร็จคุณต้องดิ้นหน่อย นะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยหน้าที่การงานนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง เนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งคนที่หางานใหม่บางทีไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาของ ชาวปีชวดก็คือการรอคอยการโหยหาการแบบ เมื่อไหร่มันจะออกบางทีผลงานอึดอัด รองานรอเมื่อไหร่มันจะออกเมื่อไหร่มันจะได้ มันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นคุณปล่อยสบายๆตามชะตาชีวิตเจ้าชะตานั้นแน่นอนมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปอึดอัดไม่ต้องไปร้อนรน ไม่ต้องไป ในเมื่อคุณทำแล้วนะไม่ใช่ไม่ทำ ในเมื่อคุณลงมือแล้วคุณรอคอยนั่นแหละ บางท่านรอคอยอย่างสมมติว่าคุณไปสมัครงานคุณรอคอยงานคุณรอคอยอย่าง มีความคาดหวังหรือคุณไปสอบคุณมีความคาดหวังคุณรอคอยแบบอึดอัดใจกดดันเนี่ยคุณไม่ต้องไปกดดันคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะคะ นะคะอย่างช่วงเดือน ครึ่งปีแรกก็แล้วกันนะ เนี่ยเรื่องงานก็เหมือนกันในช่วงต้นปีมกราคุณอาจจะ สบายๆไปก่อนนะ การงานมีโอกาสได้บางท่านมีโอกาสได้ไปทำงานไกลถึงต่างประเทศนะ หรือมีงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาคุณมีโอกาสได้งาน นะคะ พฤษภามิถุนาแน่นอนนะคะรวมทั้ง โชคลาภด้วยนะช่วงคืนปีแรกพฤษภามิถุนาเนี่ยเงินก้อนโตเลยแหละ คนเสี่ยงก็ได้นะมีโอกาสมีโชคอย่างสบายๆนะแล้วแต่บุญนะเรื่องโชคลาภเนี่ย นะแล้วแต่บุญวาสนาของคนนะคนเราทำบุญมาไม่เท่ากัน นะเพราะนั้นทำบุญรับโชคทานศีลภาวนานะคะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ทำบุญรับ นะคะ นะเรื่องการเงินในการติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินหรือมีปัญหาในการที่แบบเงินที่มันติดพันอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้อง ดูแลหรือว่าภาระหนี้สินต่างๆก็ต้อง ให้มันสม่ำเสมอมีไม่มีก็ต้องคุยกัน นะคะอย่าหลบอย่าหนีคุยกันหันหน้าพูดคุยโชคคุณจะมีเข้ามาอยู่อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่องความถูกความผิดนะคนที่เป็นภาระหนี้สินอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังมันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจในช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ ส่วนโชคลาภก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะพฤษภามิถุนาแน่นอนงานก็ต่างชาติอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติหรือคุณมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะในช่วงกุมภา มีกุมภาพฤษภามิถุนาแน่นอนนะดีเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณ นะชาว ปีชวด โดยเฉพาะพฤษภามิถุนาเงินก้อนโตเลยโชคลาภเงินทองใครติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคุณมีโอกาสจะพบรักต่างวัยด้วย นะคะหรือชาวต่างชาติในช่วงครึ่งปีแรกที่กล่าวมาเนี่ยนะ บางท่านเรามาระวังการมีบุตรนะในช่วงพฤษภาเนี่ยถ้าคุณอยากมีคุณจะมีนะในปีหน้านี้นะชาวปีชวดนะการทำนายเนี่ยอาจจะบวกลบนะคะสถานการณ์ต่างๆนะคะ สถานการณ์อาจจะบวกลบนะคะ เนี่ยที่แน่ๆน่ะใครอยากมีบุตรจะมีแน่นอนในปีหน้าเนี่ยถ้าใครยังไม่มีหรือยังไม่อยากมีคุณต้องควบคุมนะคุณมีโอกาสได้บุตรในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วสำหรับคนที่อยากมี นะถ้าคนยังไม่อยากมีคุณต้องควบคุม นะความรักก็นะ มีโอกาสเจอไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลัง นะ ถ้ามองลักษณะของงานนะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องงานก่อนนะจริงๆก็อยากจะพูดรวมๆไปนั่นแหละบางทีมันเห็นมันก็กระโดดไปกระโดดมาก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้ามองลักษณะการงานอย่างที่บอกครึ่งปีแรกมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่าง สวยงามมากเลยนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้าง นะคุณจะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนกุมภาพฤษภามิถุนายน นะคะแล้วก็ครึ่งปีหลังกรกฎา นะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวาเริ่มงานบางท่านนะได้รับ อาจจะได้รับเขาเรียกว่าไง ได้ทำงานในช่วงธันวานี้ก็ได้เนี่ยธันวานี้ก็ได้ นะคะ หรือได้งานในช่วงนี้ก็ได้นะในปีนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็การเงินก็เหมือนกันการเงินก็จะดีในกุมภา นะพฤษภามิถุนาก็การเงินดียังมีโชคด้วยติดต่อธุรกรรมทางการเงินก็ดีอาจจะมีปัญหาบ้างสำหรับคนที่ภาระหนี้สินมันก็จะอาจจะมีเข้ามารบกวนจิตใจอยู่บ้างแต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้นะ เอกสารระมัดระวังนะคะเรื่องการทำงานก็เหมือนกันระมัดระวังการโดนหลอกจากคนใกล้ชิดด้วย นะคะระมัดระวังการโดนหลอกจากญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องโดนหลอกก็ได้หรือคุณจะโดนหลอกจากคนใกล้ชิดก็ได้ในปีหน้าต้องระมัดระวัง นะคะ โดยเฉพาะคนใกล้ชิดนี่แหละระมัดระวัง บุตรบริวารก็ยังนำปัญหามาให้อยู่นะ ทำให้คุณต้องหนักใจอยู่ต้องช่วยเหลืออยู่โดยเฉพาะช่วงเดือน มีนานี่แหละอาจจะบวกลบนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามารบกวนหรือบริวารก็หมายถึง คนอีกวัยหนึ่งก็ลูกหลาน อีกวัยหนึ่งก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนี่แหละที่คุณให้การช่วยเหลือเขาเรียกว่าบริวาร นะ เพื่อนร่วมงานคนทำงานร่วมกันอะไรประมาณนี้นะ นะคะ เนี่ย ถือว่านะคะถือว่าประสบความสำเร็จ ไปอย่างช้าๆแต่ได้นะคะสำหรับชาว ปีชวดเนี่ย สุขภาพนะก็ถือว่ามีโอกาสดีนะ สุขภาพบางท่านอาจจะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเลือดนะ หรือ ก็เรียกไงความดันก็ได้ หรือน้ำในหูเนี่ยก็เรียกว่าเนี่ยหรือเป็นหวัดไข้หวัดเนี่ยบางท่านอาจจะเริ่มเป็นแล้วเนี่ย ไข้หวัดเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับเลือดหรือความดัน หรือบางท่านอาจจะเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นไปดูแลสุขภาพนะคะแต่ก็มีโอกาสดีนะมีโอกาสหายอยู่ นะคะมันอาจจะ ภูมิคุ้มกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็มีโอกาสหายนะคะส่วนคนที่ เป็นอยู่แล้วหรือเป็นเจ็บป่วยอยู่แล้วก็ดีขึ้นนะในปีหน้านี้นะคะในเรื่องสุขภาพ นะคะ นะคะ คุณมีดวงอุปถัมภ์เข้ามานะชาวปีชวดมีดวงอุปถัมภ์นะคุณเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานในลักษณะที่แบบว่าคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเนี่ย นะคะ บางทีนะการ ในปีหน้านี่คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกไง คืออะไรที่มันไม่ถูกต้องนี่ไม่อยากทำอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเคร่งหรือเข้มงวดเหมือนกันนะ ในเรื่องราวต่างๆนะคะคือตรงไปตรงมาเนี่ยนะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเหมือนกันนะ เพราะนั้นอะไรที่มันตึงเกินไปแล้วก็นะคุยกันได้ก็คุยนะคะ แต่ที่แน่ๆเราว่าระวังนะเรื่องเอกสารอาจจะมีการโดนหลอกหรือการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆครึ่งปีหลังเนี่ยหรือบางท่านอาจจะมีการเซ็นอะไรไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาการเงินสัญญาการทำงานหรือสัญญาการ ทำธุรกรรมต่างๆก็ตามนะคะคุณต้องดูดีๆนะคะ นะคะ กระโดดไปกระโดดมาบ้างไม่ว่ากันนะเพราะว่าการทำนายดวงทั่วไปเนี่ยนะมันอาจจะโยงไปเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างนะของไม่ว่ากันนะคะ อาจจะไม่เรียงลำดับ <laughs> เรียงลำดับให้เป็นคาดการณ์ปีสถานการณ์ปีพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะคะในปีหน้าเนี่ยถ้าเรารู้ว่าปัญหามันจะเกิดเราต้องควบคุมพอเราควบคุมหรือว่าเรารอบคอบมากขึ้นต่างๆสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหามันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราก็ได้ นะอย่างเช่นเรื่องเอกสารหรือว่าปัญหาเรื่องการโดนหลอกเนี่ยจากคนใกล้ชิดหรือคนหรือญาติพี่น้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะหรือคนรู้จักนี่แหละสนิทนี่แหละ ถ้าเรารู้อยู่แล้วเราก็นะหลีกเลี่ยงมันก็ไม่เกิดนะคะ ในเรื่องสุขภาพก็เหมือนกันดูแล ตัวเองหรือรักษาหาหมออย่างสม่ำเสมอมันก็ไม่เกิดนะเขาเรียกว่าพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะคะ อย่าง ถ้ามองเรื่องความรักก็แน่นอนคุณจะมีความรักเข้ามาอย่างแน่นอนรวมทั้งการมีบุตรนะปีหน้านี้บอกได้เลยถ้าใครไม่พร้อมก็ควบคุม ตกหลุมรักเลยนะในช่วงครึ่งปีหลังบางท่านอาจจะเจอแล้วนะ เนี่ยคุณจะพบรักอย่าง หัวปักหัวปั๊มเลยแหละ <laughs> คุณจะชอบเลยคนนี้ถูกใจคุณแล้ว นะคะก็แต่ว่าก็ไม่ได้ไว้ใจใครนะคือถึงแม้จะชอบคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเองเหมือนกันนะชาวปีชวดเนี่ย นะคะ นะอันนี้เราจะไม่เจาะนะคะเราจะพูดแบบคร่าวๆนะคะ เราจะพูดแบบคร่าวๆนะคะให้ แต่ที่แน่ๆนะชาวปีชวดในปีหน้าเนี่ยนะ มีสิ่งดีๆเข้ามา 1 2 3 4 70-80% เลยแหละ โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานนะประสบความสำเร็จอย่างสูง นะคะ นะสิ่งที่คุณวางแผนไว้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ไปได้สวยโดยเฉพาะบางท่านอาจจะมี โอกาสไปทำงานต่างประเทศหรือการติดต่อทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติ นะคะ แล้วคุณยังมีดวงอุปถัมภ์ด้วยนะ การเงินก็มีโอกาสมีโชคในช่วงครึ่งปีแรกเงินก้อนโตด้วยโชคลาภด้วยนะแบบฟุกๆนี่แหละ นะคะไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังนะครึ่งปีหลังยิ่งตำแหน่งหน้าที่การงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ดีดีนะคะเริ่มต้นได้สวยมากนะคะสำหรับชาว ปีชวดทุกเรื่องแต่ว่าคนที่มีปัญหาต่อเนื่องแล้วอย่างเช่นคดีเกี่ยวกับ อย่างภาระผูกพันทางด้านการเงินเงินทองทองเนี่ยก็แก้ไขกันไปแต่ก็สามารถที่จะ ค่อยเป็นค่อยไปประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านนะคะ เรื่องความรักก็เหมือนกันมีโอกาสมีบุตรนะมีโอกาสพบรักเป็นชาวต่างชาติด้วยนะหรือคนที่อยู่ไกลนะคะไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังอาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยนะเข้ามานะคะบางท่านอาจจะเจอแล้วล่ะเนี่ยตกหลุมรักเนี่ยครึ่งปีหลังก็เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆนะถึงจะมีความรักเข้ามาก็เถอะ นะคะ เนี่ย คนที่ยังไม่พร้อมจะมีบุตรก็ต้องควบคุมนะมีโอกาสมีบุตรนะในปีหน้าเนี่ยเขามาแล้วนะ เข้ามาแล้วนะคนที่อยากมีบุตร นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับนักษัตรปีชวด นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะเดี๋ยวขอพูดหน่อยนึง คนที่เข้ามาเนี่ยคนรักเนี่ยนะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากนะบอกได้เลยเก่ง เก่งแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดนะสำหรับคนที่โสดนะ หรือคนที่มองหาใครสักคนเนี่ย นะคะไอ้เรื่องความรักนี่ไม่ได้เจาะให้นะคะไปดูเดี๋ยวจะทำให้นะสำหรับ12นักษัตรความรักเดี๋ยวทำให้ที่หลังนะคะแต่นี้มันทั่วไปนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราสรุปเป็นคลิปสั้นๆให้กับท่านสมาชิกที่อยากดูคลิปสั้นนะคะ สำหรับชาวนักษัตรปีชวดหรือปีหนูเนี่ยเทวดาผู้ชายธาตุน้ำเนี่ยนะ คาดการณ์ 2568 เนี่ย ในปี 2568 เนี่ย นะสถานการณ์เจ้าชะตานะโอ้โหดีมากประสบความสำเร็จ ช้าๆได้พาเล่มงามนะค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง นะคะแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาของคุณก็คือการอึดอัดการรอคอยการคาดหวังบางทีรอผลงานบางทีรองาน นะคุณปล่อยมันสบายๆนะคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน นะคะคุณมีดวงอุปถัมภ์นะ คุณมีดวงอุปถัมภ์เข้ามาในปีหน้าเนี่ยดวงอุปถัมภ์ของคุณนะ ให้ความรักความเมตตานะ ความรักคุณมีโอกาสพบรักนะบางท่านที่จะเดินทางไปทำงาน หรือว่าหางานเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำงานถึงต่างประเทศหรือทำงานกับชาวต่างชาติเนี่ยนะหรือบริษัทชาวต่างชาติ นะคะหรือได้ทำงานนะในช่วงเดือนมีนา นะ มีนา พฤษภามิถุนา ครึ่งปีหลังก็กรกฎา ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยงานเข้ามาแล้วก็ตำแหน่งเลื่อนขั้นเดินตำแหน่งได้สวยเลย นะคะส่วนการเงินก็เหมือนกันมีโอกาสมีโชค นะคุณอาจจะได้เงินมาจากทางไกลด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ มีโชคเข้ามาอย่างฟุกๆหรือโชคจากการติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องเอกสารนะคะการเงินในโชคฟุกๆใหญ่ๆเข้ามาเลยนะ ในพฤษภามิถุนายนนี่แหละ ครึ่งปีหลังก็มีนะ กรกฎา กัน ตุลาพฤศจิกาธันวาแน่นอนนะคะชาวปีชวดมีโชค โดยเฉพาะครึ่งปีแรกเนี่ยนะ นะคะแต่ก็ต้องระวังเอกสารนะคะการติดต่ออะไรต่างๆคุณอาจจะโดนหลอกจากคนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องนะก็ต้องระมัดระวังหรือคนที่รู้จักกันนี่แหละจะมาหลอกนะคะถ้าเรารู้อยู่แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนนะคะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ พฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะคะโดยการหลีกเลี่ยงนะคะ ก็ต้องควบคุมอารมณ์หน่อยส่วนหนึ่งการใจร้อนการร้อนรนนะแก้ไข นะคะ เรื่องการ เรื่อง สิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องเงินเงินทองทองก็คือมันอาจจะยังผันผวนอยู่นะ ต้องใช้จ่ายหมายถึงค่าใช้การใช้จ่ายคุณต้องรัดเข็มขัดหน่อยหรือว่าการลงทุนต่างๆต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะในปีหน้าเนี่ยนะคะ ความรักแน่นอนมีโอกาสเจอนะ คุณมีโอกาสเจอไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังเนี่ยเจอแน่นอนนะคะ แล้วก็แต่คุณคบคนเนี่ยอย่างมีสตินะถึงจะเข้ามาก็เถอะอาจจะเป็น คนไกลหรือชาวต่างชาติก็ได้นะคะเป็นคนที่เก่งมีความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณไหวพริบดีมากเลยนะคนรักของชาวชวดเนี่ยนะคะ นะ แล้วคนที่ไม่พร้อมมีบุตรก็ต้องควบคุมระมัดระวังนะคุณมีโอกาสจะมีบุตรนะ เขาเข้ามาแล้วนะ นะสุขภาพก็ต้องระมัดระวังหน่อยแต่ก็มีโอกาสดีนะ สุขภาพเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกไข้หวัดเกี่ยวกับเลือดนะความดัน เนี่ยแหละ หรือน้ำในหูเนี่ยนะ ก็เป็น แต่ก็ดูแต่ก็สามารถที่ ดีขึ้นน่ะคือรักษาหายแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ สำหรับ คลิปสั้นๆของนักษัตรปีชวดนะ ก็จริงๆแล้วชาวปีชวดน่ะมันจะประสบความสำเร็จอย่างสบายๆนะแต่คุณไม่ใช่ว่าสำเร็จแล้วคุณอยู่เฉยๆนะ คุณต้องดิ้นรนเพื่อความสำเร็จในชีวิตเพราะชาวปีชวดจะเป็นอย่างนั้นคือจะไม่อยู่เฉยๆจะดิ้นรนให้สำเร็จให้ได้ นะ ปีหน้ามีโอกาสก็ไปพักผ่อนท่องเที่ยวก็ดีนะจริงๆแล้วชาวชวดไม่ชอบยึดติดกับอะไรหรอกบางที การทำงาน เช้ามานะทำงาน หาเงินหรืออะไรประมาณนี้ปัญหาจุกจุกจิกจิกก็เข้ามาแต่ว่าคุณก็ นะรู้จักปล่อยวางนะคะ นะสิ่งสำคัญที่ต้องระมัดระวังก็คือการหลอกลวงหรือเอกสารนะหลอกลวงจากคนใกล้ชิดนี่แหละ นะคะหรือบุตรบริวารน่ะก็มีปัญหาอยู่นะ อาจจะนำปัญหามาให้นะคะแต่คุณก็สามารถที่จะจัดการเคลียร์ไปได้นะคะ นะ ชาวปีชวดเนี่ยเจ้าชะตานะ มีโอกาสประสบความสำเร็จสบายๆนะคะ ไม่ต้องไปกังวลมากมายคุณมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีแน่นอนในปี 2568 เนี่ยอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะการ ทำนายสถานการณ์มันอาจจะบวกลบตามเดือนนะ ทำคลิปยาวไว้ให้อยู่นะคะไปดูได้นะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆทำให้นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะเพราะว่าจะได้ทำนายเป็นรายเดือนให้อีกในปีหน้านี้นะเพราะว่าพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนเพราะเป็นการทำนายระยะยาวอ่ะอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของเรานะคะ โอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ